สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมือวันที่สิบสองเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องค่ะเอาแนวทางอ่าช่วงเที่ยงนี้ของปู่สามเงาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆการค่ะพระอาจารย์คะ
เอาเจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
คืนปีใหม่มาแล้ว เอฟ ซี ของหลวงพ่อเนาะ พลาดมาหลายงวดพอให้ถูกเบิ่งแล้วรวยก็ไม่เอาลงอีก <laughs>
<laughs>
หวยลาวถูกสองวันซ้อนเลยเนาะ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยไม่ได้ไม่ได้ลงกันไม่มันยุ่งนะ
ค่ะ
วันนี้หลวงพ่อจะปล่อยหวยไทย
ค่ะ
แล้วพวกนี้ก็จะปล่อยหวยลาวอีกด้วยอ่าให้เบิ่งแล้วรวยตามหลวงพ่อด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
พระอาจารย์ด้วย
ค่ะ
ตามเลขทูปอาจารย์ด้วย
ค่ะ
แต่วันพระจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
วันนี้จะปล่อยหัวใจ ก็ให้ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ปีนี้มันน่าจะจะโชคดีแล้วแหละวันนี้จะปล่อยเลขเดียวเลยนะหมายเลขเดียว
ค่ะ
ทั้งบนเลขเดียวเลย
ค่ะ
ก็เลขปักหลักนะเลขปักหลักก็ไม่ให้นะ ให้เลขสามตัวเบอร์เดียวเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ สองเบอร์ดีกว่ามันจะชัวร์กว่านะ
ค่ะ
เอาพร้อม
ค่ะ
พร้อมก็เก้า ศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามค่ะ
หก ศูนย์สาม
หกศูนย์สามค่ะ
เนี่ยสองเบอร์ให้ซื้อกลับเลยหกหางทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
ตัดเล่นเลขท้ายสองตัวเป๊ะบนข้างล่างไม่ต้องมาเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
นะหรือจะลงล่างใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ให้ซื้อไว้เลยถ้าจะซื้อในเว็บเนี่ยซื้อไว้เลยเดี๋ยว
พรุ่งนี้
บ่ายๆโทรมาเลย
พรุ่งนี้ลาวนะคะ
เออพรุ่งนี้ลาวพรุ่งนี้หวยลาวหวยลาวถูกสองดอกซ้อนเลยเห็นไหมน่ะ
ค่ะ
ดอกสับปะรดนั่นก็ดอกนึงแล้วก็ไอ้ เลี้ยง เลี้ยงเจ้าที่สองวันเลยนะเลี้ยงไก่ก็เล่าสองวัน
อ๋อค่ะ
อืม ก็ดอกแรกดอกแรกไม่ได้ซื้อนะแต่ไปบอกเขาว่าถ้าถ้าเข้าเลยจะจะถวายให้ เข้าจริงเลย
ค่ะ
เออก็ก็ซื้อมาถวายดอกที่สองไปจุดอีก บอกว่าถ้าเข้าก็ถวายเหมือนเดิมเข้าอีกไหวเมื่อเราไปทุ่มเก้าศูนย์ไงเราไปทุ่มเก้าศูนย์แล้วออกสามศูนย์ไง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยสามเก้าได้เก้า ได้ศูนย์นะที่จุดน้ำได้ศูนย์เก้าสามเลยไง
ค่ะ
เราคิดว่าจะออกเก้าศูนย์ไปออกเก้าสามแต่ก็ซื้อแค่สองเบอร์แค่นั้นเองนะ
ค่ะ
สองเบอร์ไปกลับ ก็ได้หลายบาทอยู่ได้ได้หกเจ็ดพัน
เออดีใจด้วยนะคะอาจารย์
ได้ ได้เจ็ดพันสองโอ้จะซื้อก็เบิ่งแล้วรวยมันก็ได้เก็บตังค์เติมน้ำมันไปแล้วอีก เออ
<laughs> ค่ะ
ดวงไม่สมพงษ์ไง
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งตังค์ให้ซื้อ โชคดีมีชัยถ้าหมดเวลาก็บอก
ยังไม่หมดเวลาเลยค่ะอีเพิ่งจะได้สาม
หมดเวลาก็คุยไป
เพิ่งจะได้สามนาทีเอง
คุยคุยคุยไปเรื่อยดูของเบิ่งแล้วรวยเกือบทุกคลิปแล้วก็ไม่ไม่ตรงไม่ค่อยตรงกันเลยก็ถ้ามันตรงกันก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
แต่งวดนี้ งวดนี้น่ามามาก นะไอ้หวยตัวนี้นะบอก เอฟ ซี นะลุงพ่อเคยถูกสามสามแสนเลยนะ
ค่ะ
เนี่ย หกศูนย์สามเนี่ย
ค่ะ
มันเรามันเป็นเลขฝันมาก่อนนะฝันมาก่อน ฝันว่าไปกับเพื่อนไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ไปเจอช้างเลยนะช้างแม่นอนให้ทีเลยว่ะมาเรียกเพื่อนมาเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นคอช้างไปว่ะ ขึ้นไปปุ๊บพอเดินไปได้ก้าวเดียวช้างล้มหัวทิ่มขมำไปเลย โอ้อะไรวะตายเลยว่ะ ตายตอนแรกก็ซื้อเก้า ศูนย์สามนี่แหละมาไปสามคน
ค่ะ
คราวนี้มาข้ามมาอีกอีกสักพักหนึ่งนะวันเดียวกันนะ เอ้ยหาช้างมันตายมันหัวทิ่มไปมันจะเป็นหกละมั้ง ไปเปลี่ยนใจเอาหกใส่ถูกจริงเลยวะ
เออค่ะ
เออออกหก ศูนย์สามเลยตรงตรงเลยโอ้โห ไม่เคยได้ถูกหวยเยอะครั้งนั้นถูกเยอะโอ้
ค่ะ
ตอนนั้นอยู่นครสวรรค์นะลิงเรื่องอิ่มหมดเลย
ค่ะ
<laughs> ซื้อของแจกตะบัน
ค่ะ
เออได้ตังค์เยอะเออ
ค่ะ
วันสองสามวันนี้ออกคลิปมาติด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 กันเลยนะดี
ค่ะ
จะได้ จะได้มีเขาเรียกอะไรยอดวิวละ แล้วก็จะลองจุดเลขธูปหวยไทยนะที่ ที่จะให้ วันที่สิบหกอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดนะจะลองจุดเลขธูปที่เดิมนั่นแหละที่บนหัวนอนนี่แหละนะ
ค่ะ
ที่เจ้าที่บนหัวนอนเลย ผมก็ไม่ไม่เคยฝันไม่เคยอะไรนะนึกอยากไปจุดเฉยๆแหละไปจุดก็โอ้โหคนลุกสู้ซ่าหมดเลยอะ
ค่ะ
พอไปบอกจะให้ของให้อะไรพอของไปถวายวันโอ้โหคนลุกสู้ซ่าหมดเลย
ค่ะ
สงสัยจะถูกหวยลาวอีกนะ
อืมค่ะ
โอ้ยขนลุกขนลุกสู้ซ่าสู้ซ่าหมดเลยโอ้โหพอไปบอกเปิดเหล้าบอกจุดบุหรี่ถวายจุดธูปถวายโอ้โหขนลุกสู้ซ่าหมดเลย
<laughs>
ก็ถูกอีกเนี่ยคอยดูเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะ
ซื้อซื้อแค่เลขหน้าเลขหลังแค่นั้นเองไม่ซื้อเยอะเลยแล้วก็ไม่คำนวณด้วยนะ
ค่ะ
เออ เอาเลขธูปเลยเนี่ยเลขธูปแม่นเลยสามดอกสองดอกสามดอกซ้อนเลยนะเอาเลขธูปตรงนี้เลยตาที่ตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนบ้าง แล้วรวยไม่โทรมาก็ไลน์มาว่างไม่ว่าง
จ้าได้ค่ะ
จะ ให้หวยลาวเดี๋ยวพระอาจารย์จะส่งตังไปให้แล้วก็
ได้ได้ค่ะ
มาดำเนินการให้หน่อย
ได้ค่ะ
อืม
โอเคค่ะนี่ก็ครบเวลาแล้วพอดีเลยค่ะอาจารย์
ครบครบเวลาแล้วก็นะเอฟ
จ้า
ซี ที่ดู หลวงพ่ออยู่นะว่าอย่าลืมเลยนะซื้อลืมมาไงก็ตามเราพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะ
ได้ ค่อนข้างจะดวงมาแล้วถูกสองงวดซ้อนแล้วนะ
ค่ะ
มันก็จะเข้าแล้วดู หก ศูนย์สามนะหกกลับเลย
ค่ะ
อืมเก้าศูนย์สามตัดเล่นเอาทั้งบนนั่นแหละนะ
ค่ะ
ตัดเล่นเอาทั้งบนขอให้โชคดีปีใหม่ทุกคนเลยมีเงินใช้นะอย่าเจ็บอย่าจนเลยอืมอโรคยาปรมาลาภาเลยโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนเลยสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการนะคะ ค่ะ
เจริญพรเลย
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะแนวทางมือนี้ของปู่ค่ะมีเก้าศูนย์สามนะคะเก้าศูนย์สามแล้วก็หกศูนย์สามนะคะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ของปู่กับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแบทในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี